การแข่งขันรายการ Athlete Unlimited ทางฝั่ง All Pro Sport ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง Leaderboard ของการแข่งขันรายการนี้กัน แล้วก็มาพูดถึงคะแนนรวมทั้งหมดทั้งมวลของสองสาวไทยที่มาลุยรายการนี้ อย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์และปิยะนุชแป้นน้อยค่ะ พูดก่อนได้ไหมว่าแชมป์รายการนี้คือ จอร์แดนทอมสันค่ะ เพิ่งมาลุยรายการนี้ก็คว้าแชมป์ไปเลยแบบสวยงามไม่มีใครต้านทานได้นะคะ จอร์แดนทอมสันได้แชมป์รายการไปด้วยคะแนน
ใช่
สามพันห้าร้อยหกสิบสาม point ค่ะ เป็นคะแนนสูงสุดมาเป็นอันดับหนึ่งของรายการ คนที่สองเป็นสาวคูเปอร์เรแกน นี่ก็แอบมามืดนะ แอดว่าคูเปอร์เรแกนคือคือเพิ่งมาแบบ speed ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สอง สาม สี่ เองอะนะคะ แต่คะแนนมาเป็นอันดับสอง สามพันสิบห้า คะแนนนะคะ ส่วนอันดับสามก็มามืดเหมือนกัน ก็คือสาวนาตาเลียซิลิโอค่ะ เป็นสาวบราซิลไง คือเพื่อนซีของคิมยอนคยองนั่นแหละค่ะ เพิ่งมารายการนี้ทำคะแนนไป สองพันเจ็ดร้อยหก คะแนนค่ะ อันดับสี่ แดเนียลดรู โอ้คนนี้นี่ก็อยู่ Athlete Unlimited ทุกปีแหละค่ะทุกคน แล้วก็ทำผลงานได้ดีแบบนี้ทุกปีด้วย อันดับสี่ แดเนียลดรูพาคะแนนมา สองพันหกร้อย คะแนนเลยค่ะ อันดับห้า คิงดอนริเชล อันดับหก นาตาเลีย วาเลตีแอนเดอร์สันค่ะ อันดับเจ็ด สาวฮอฟแมนค่ะ อันดับแปด สาวเฮน อันดับเก้า แชมป์เก่า บริเทเนียเบอร์ครอมบี้ค่ะ อันดับสิบ ค่ะทุกคน เป็นเซตเตอร์ ก็คือซินนี่ฮิลเล่ค่ะ อันดับสิบเอ็ด เป็นสาวบรูค อันนี้ผลงานเห็นชัดนะคะ อันดับสิบสอง middle block ค่ะ เดซันโทริค่ะ อันดับสิบสาม สาวเทเลอร์ อันดับสิบสี่ ปิยนุชแป้นน้อยค่ะทุกคน ปิยนุชแป้นน้อยเป็นลิเบโรที่อยู่อันดับสิบสี่เลยนะคะ ของรายการจาก สี่สิบสี่ คน พูดชื่อที่น่าสนใจแล้วกันนะ อ่ะ มอลลี่แมคเคนอันดับสิบหกนะคะอเล็กซ์เกรย์อันดับสิบเจ็ดค่ะทุกคน แม่เดราคูดก็เคยเป็นแชมป์นะคะ รุ่นนุสรารอบนี้มาเป็นอันดับสิบเก้านะคะ ส่วนจัสตินวองลิเบโรสหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สาวมานามิโคจิมะนะคะลิเบโรญี่ปุ่นเป็นอันดับที่ยี่สิบสาม แฮนค็อกค่ะ เซตเตอร์สหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับที่ยี่สิบเก้านะคะ และพรพรรณ เกิดปราชญ์ค่ะ จบอันดับที่สามสิบของรายการ พรพรรณ เกิดปราชญ์อันดับสามสิบมีคะแนน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คะแนนนะคะ คือถ้าเราเห็นแบบเห็นง่ายๆเลยก็คือสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พรพรรณ เกิดปราชญ์ก็แทบจะไม่ได้ลงเลย โดยเฉพาะสัปดาห์สุดท้ายคือสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สี่ของรายการ พรพรรณ เกิดปราชญ์ไม่ได้ลงการแข่งขันเลยนะคะ ในวันนี้แมตช์สุดท้ายก็ไม่ได้ลงเลยแม้แต่นิดเดียว ได้คะแนนแบบว่าเป็นคะแนนของทีมเท่านั้นนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบที่แฟนๆวอลเลย์บอลพูดกันก็คือพรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยอันดับสามสิบ และสาวฮิลเล่ซิดนีย์ซิดนีย์ฮิลเล่เนี่ยซึ่งเป็นเซตเตอร์ที่คู่กับพรพรรณตั้งแต่สัปดาห์ที่สามหรือเปล่ามาถึงสัปดาห์ที่สี่เนี่ย ซิดนีย์ฮิลเล่ก็ไม่ได้ลงในสัปดาห์ที่สามเท่าไหร่นะคะแต่ได้มาลงเต็มๆในสัปดาห์ที่สี่เลยทำให้ซิดนีย์ฮิลเล่เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเลยอะอันดับที่สิบนี่ไม่ใช่เล่นๆ พรพรรณเกิดปราชญ์อันดับที่สามสิบอะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย มันแปลกอยู่นะก็ก็แอบแปลกที่แบบว่าถ้าพรพรรณเกิดปราชญ์ลงในสัปดาห์ที่สี่อันเนี้ยอาจจะทำให้คะแนนพรพรรณเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแต่เป็นซิดนีย์ฮิลเล่ที่ได้ลงเต็มๆเลยทำให้แบบโอ้โหคิดดูอันดับที่สิบของรายการสำหรับเซตเตอร์ซิดนีย์ฮิลเล่นี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะรายการจบแล้วแชมป์ก็คือจอร์แดนทอมสันนะคะปิยนุชอันดับสิบสี่ของรายการมี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด พรพรรณเกิดปราชญ์อันดับที่สามสิบก็เลขสวยค่ะมี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คะแนนนะคะถือว่าเอ่อพรพรรณเกิดปราชญ์นี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอันดับที่สามสิบของรายการนะคะคือมันน่าจะแบบอาจจะสลับการเซตเตอร์อาจจะขึ้นมาเป็นอันดับสิบสี่แทนปิยนุชแต่อันนี้ไม่ใช่เลยกลายเป็นปิยนุชเนี่ยได้ลงทุกทุกแมตช์การแข่งขันทุกเซตเลยนะคะเพราะว่าปิยนุชเป็นลิเบโร่หนึ่งเดียวในแต่ละทีมอยู่แล้วแต่พรพรรณเกิดปราชญ์พอมาคู่กับเซตเตอร์อีกคนนึงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการสลับกันว่าอีกคนนึงอาจจะต้องได้ลงอีกคนนึงอาจจะไม่ได้ลงก็อาจเป็นเรื่องปกติละกันค่ะถือว่ารายการนี้ก็สาวไทยของเราทั้งปิยนุชแป้นน้อยและพรพรรณเกิดปราชญ์นำชื่อเสียงของประเทศไทยไปสู่เวทีระดับโลกได้อีกขั้นหนึ่งเลยนะคะโดยการปูทางและกันจากนุสราต้อมคำปูทางมาให้ปิยนุชแป้นน้อยแล้วก็พรพรรณเกิดปราชญ์ได้ไปโชว์ฝีมือความสุดยอดการเซตที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวลิเบโร่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะไม่รู้เลยนะคะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยทาง Athlete Unlimited เนี่ยจะต่อสัญญากับปิยนุชแป้นน้อยและพรพรรณเกิดปราชญ์หรือไม่นะคะคือในฤดูกาลเนี้ยที่มีการเล่นให้รายการเนี้ยเพราะว่าพรพรรณเกิดปราชญ์และปิยนุชแป้นน้อยเนี่ย ก็มีการต่อสัญญากับสโมสรเดิมก็คืออีกลีกหนึ่งคือ แอล โอ วี บี แล้วก็เรียวโปทางฝั่งออร์แลนโดวาคิรีด้วยนะคะเลยทำให้มันมีช่องว่างในช่วงแรกก็คือรายการ Athlete Unlimited เนี่ยแหละก็เลยมีการเล่นทั้งสองรายการเลยก็คือเนี่ย Athlete Unlimited เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะคะในช่วงปลายปีไปจนถึงต้นปีเนี่ยก็จะมีการไปเล่นของ แอล โอ วี บี ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ Orlando Valkyrie ของฝั่งเรียวโปอีกดังนั้นสองคนนี้อยู่สหรัฐกันแบบยาวๆเลยแต่ก็มีการกลับมาแข่งซีเกมนะคะแล้วก็ค่อยบินกลับไปถ้าในฤดูกาลหน้าเนี่ยทาง Orlando Valkyrie หรือแม้แต่ แอล โอ วี บี ไม่ได้ต่อสัญญาก็อาจจะไม่ได้เล่น Athlete Unlimited หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่า การต่อสัญญาจะเป็นอย่างไรนะคะต้องดูแบบปีต่อปีไปเลย ก็หวังว่าจะมีการต่อสัญญานะคะ ให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้ดูกันแบบสนุกสนุกสนานสนานไปเลยนะ ดูให้ตาแฉะด้วยความที่ลีกสหรัฐอเมริกาแข่งเช้าตรู่เลยนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นอย่างไรบ้างคะ พรพรรณ เกิดปราชญ์แอบน่าเสียดายในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่ไม่ค่อยได้ลงเลยโดยเฉพาะสัปดาห์ที่สี่ไม่ได้ลงเลยนะคะเอ่อรู้สึกอย่างไรบ้างทำให้อันดับเนี่ยไปถึง สามสิบ เลยนะสำหรับเซตเตอร์ระดับโลกอย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์แต่ปิยะนุช แป้นน้อยลิเบโร่ของเราอยู่อันดับ สิบสี่ ไม่ใช่เล่นๆ เล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้ในรายการนี้ที่แฟนๆวอลเลย์บอลได้ตื่นมาดูกันหน่อยค่ะ ลืมบอกค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลรายการนี้จบแล้ว ถ้าใครสมัครทางฝั่ง บี จี Sport อยู่นะคะ YouTube ห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะรันทุกเดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลไม่ไม่ได้อยากดูอะไรในการถ่ายทอดสดของทาง YouTube บี จี Sport แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดยกเลิกการเป็นสมาชิกด้วย เพราะว่าเงินก็จะรันทุกเดือนไปแบบไม่รู้ตัวแบบอัตโนมัตินะคะ ยังไงก็ระวังแล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมีอะไรที่อยากดูใน บี จี Sport ดูการถ่ายทอดสดต่อไป ก็สามารถให้มันตัดรันยาวไปได้เลยค่ะ